วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้า Porsche นะครับผม เก้าแปดหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาพบกับนัทฟิวออยอีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้า Porsche นะครับผม เก้าแปดหนึ่ง นะครับตัวโฉมนี้นะครับจะเป็นโฉม เอ็น เอ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับประกอบกับ เกียร์ พี ดี เค เจ็ด Speed นะครับ Porsche นะครับก็จะมาจูนเกียร์นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่านัทจะจูนเกียร์ Porsche ได้ขึ้นกี่แรงม้าและแรงบิดขนาดไหนและการตอบสนองมันจะดีขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม ก็ทำการทดสอบเสร็จไปแล้วนะครับผมก็สรุปว่าโอเคนะครับตัวนัทเองก็ happy นะครับจากที่ ขับก่อนที่จะมาจูนนะครับแล้วก็หลังจูนเสร็จเนี่ยอัตราเร่งนะครับผมการต่อเกียร์นะครับแล้วก็เนี่ยความไวในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย อันเนี้ย ดูดึงแรงกว่านะครับแล้วก็ เกียร์เปลี่ยนไวกว่านะครับแล้วก็ช่วงขับช้าปกติเนี่ย เกียร์เปลี่ยนนิ่ม smooth นะครับไม่มีปัญหานะครับไม่มีกระตุกไม่มีปัญหาหรือไม่มี อุปสรรคอะไรนะครับผมก็ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับในช่องเพจ YouTube ของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่านะครับว่าคันต่อไปเราจะมีรถอะไรมาจูนนะครับผมสำหรับวันนี้ฟ้าครึ้มแล้วนะครับผมผมก็ขอหยุดการทดสอบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ